สวัสดีครับ ผมหลงลีนะครับ ไม่คิดจะถามอะไรผมหน่อยเหรอครับ งั้นผมพูดบทเลยแล้วกันเนาะเอ่อ British Academic Center ทำไมขึ้นไวจังอะพี่ ผมยังพูดไม่จบเลย โอเคครับ งั้นเอาใหม่เนาะ มา เอาดีๆ British Academic Center ช่วยให้การเรียนต่อต่างประเทศเป็นเรื่องง่ายสำหรับคุณ อิสระในทุกเส้นทางที่เลือกเดิน สนใจสอบถามได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บริติชอะคาเดมิกเซ็นเตอร์ ดอท คอม หรือโทร ศูนย์ สอง สอง ห้า แปด ห้า หก ห้า ศูนย์ ไลน์ at British Academic แล้วเจอกันนะครับ